เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
ช่วงนี้กระแสของเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ก็มีการแข่งขันมากมายทีเดียวครับ และวันนี้ทาง Complete ที วี ก็มีโอกาสเข้าร่วมงาน Deva Natural International GPU Day สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นงานรวมเทคโนโลยีทางด้านการทำงาน จัดขึ้นโดยบริษัท Deva Natural จำกัดครับ โดยงานนี้ทางบริษัท Deva Natural ก็มีการนำสุดยอดเทคโนโลยีต่างๆ มาให้ผู้ร่วมงานนั้นได้สัมผัสได้ทดสอบกันอย่างใกล้ชิดครับ งานนี้ผู้ร่วมงานก็จะได้ทราบถึงข้อมูลต่างๆ ของตัวผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ต่างๆ ด้วยครับ และสำหรับสุดยอดคอมพิวเตอร์ที่มาโชว์ในงานนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันครับ
ครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่งาน Deva Natural International GPU Day สองพันสิบสาม นะครับซึ่งเป็นงานที่โชว์เทคโนโลยีทางด้านกราฟิกนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงาน Workstation นะครับและตอนนี้ครับสุดยอดคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งเครื่องที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้ก็ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโดยเขาวางคอนเซปต์ไว้ว่า Super Workstation นะครับมัน Super Workstation ยังไงนะครับเครื่องนี้นอกจากเป็นส่วนของ ซี พี ยู สอง ซี พี ยู แล้วนะครับในส่วนของ อี ไฟว์ สองหกหกศูนย์ นะครับสองตัว ทีเด็ดครับอยู่ที่ เค หกพัน ครับจำนวน สาม ตัวด้วยกัน และร่วมประมวลผลกับ Tesla เค ยี่สิบ อีก หนึ่ง ตัวนะครับครับนอกจากในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับในส่วนของ แรมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับเป็น แรม อี ซี ซี แน่นอนใช้กับ Xeon ครับต้องบอกว่าเซตคอมพิวเตอร์เซตนี้นะครับทำงานได้ครอบคลุมแน่นอน เพราะว่านอกจากเรื่องของความแรงแล้วนะราคาก็แรงใช้ได้ครับก็เครื่องนี้น่าจะรวมๆแล้วน่าหลักล้านนะครับเพราะว่าแค่ตัว เค หกพัน ก็แสนกว่าเกือบ สองแสน แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับเครื่องนี้ไม่ใช่ว่าใช้งานแค่ user คนเดียวนะฮะสามารถทำงานได้ทั้งออฟฟิศเลยนะครับสามารถเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะครับทำงานทางด้านกราฟิกนั่นเองนะครับก็นี่ครับก็คือเครื่องไฮไลท์นะครับในงานนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องอื่นๆที่ทาง Deva Natural จัดมาโชว์ในงานนี้ครับก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันไปครับ อีกหนึ่งเครื่องนะครับที่ขยับลงมาจาก Super Workstation นะครับก็เป็น Workstation ในระดับกลางๆนะฮะแต่ว่าก็เรียกว่าทำงานครอบคลุมนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับ ใช้ NVIDIA Quadro เค สี่พัน ครับ ก็สามารถทำงานในระดับ User ที่ทำงานอยู่ที่บ้านได้นะครับ อย่างตัวนี้ครับที่เขาโชว์อยู่เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่มี Polygon เยอะทีเดียวนะครับ ทราบมาว่า Polygon ของเขานะครับสามประมาณ สาม ล้านต่อ หนึ่ง ตัวนะฮะต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้ สาม ตัวก็ตกประมาณ สิบ ล้านได้นะครับตัวละ สาม ล้านกว่า ก็เรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สำหรับคนที่ทำงานด้านกราฟิกนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ที่ทางเดว่านำมาโชว์ แล้วก็ให้ผู้ร่วมงานได้ทดสอบประสิทธิภาพกันตรงนี้เลยนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ดูระดับ Super Workstation นะครับกับระดับกลางไปแล้วตอนนี้เราอยู่กับเครื่องในระดับเริ่มต้นหรือว่าระดับพื้นฐานนะครับเป็น Entry Workstation นะครับโดยเครื่องนี้นะครับพลังงานหลักนะครับนอกจากในส่วนของ ซี พี ยู Graphic Card ครับเป็นตัวใหม่ครับในรุ่นเล็กในรุ่นเริ่มต้นกับ เค หกร้อย นะครับจะสังเกตว่าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าโปรเจกต์แรดนะฮะที่เป็นหุ่นเมื่อกี้เครื่องที่เป็น เค สี่พัน สามารถรันได้ปกติ แต่ว่า เค หกร้อย นะครับอันนี้เริ่มหนักแล้วนะครับแต่แต่มันก็ยังสามารถรันได้ แต่ถามว่าใช้งานจริงก็คงไม่ได้ครับ แต่คือเขาจะให้เห็นการเปรียบเทียบนะครับ ประสิทธิภาพว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ คือสำหรับ เค หกร้อย ก็ผู้ที่ทำงานก็อาจจะเป็นระดับเริ่มต้นที่เพิ่งเริ่มฝึก เริ่มทดลองใช้งานเกี่ยวกับงานด้านกราฟิก งาน ทรี ดี นะครับ จะเห็นว่าจริงๆมันกระตุก แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าการ์ดจอทั่วไปนะครับ มันจะเกิดอาการค้างทันที แต่อันนี้ก็ยัง play ได้ preview ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นไปตามประสิทธิภาพนะครับของกราฟิกการ์ดในแต่ละรุ่น ซึ่งมีแต่ละระดับไล่เลี่ยกันไปตามราคานะครับครับ นอกจากในส่วนของคอมพิวเตอร์ Workstation คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับที่ทาง Deva Natural นำมาโชว์นำมาให้ได้สัมผัสในงานนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับเกมเมอร์นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทาง Deva Natural นำมาโชว์ในงานนี้นะครับ โดยสเปคนะครับก็เป็นสเปคในส่วนของ Core i แล้วก็ Graphic Card เป็นเป็นตระกูล NVIDIA GeForce นะครับ โดยเครื่องนี้นะครับเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ส่วน Graphic Card นะครับเป็น NVIDIA GeForce นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ สาม กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แบรนด์ Leadtek นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับทาง NVIDIA Quadro นั่นเองครับ โดยนะครับด้านหลังผมนะครับที่ทางพี่เขากำลังทดสอบลองเล่นอยู่นะครับ ก็เป็นการทดสอบในการเชื่อมต่อ สาม จอนั่นเองครับ โดยสามารถเล่นเกมแน่นอนฮะ เจ็ดแปดศูนย์ เล่นเกมได้ลื่นไหล สบายๆครับ ครับผมนอกจากในส่วนของเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ทั้ง Workstation หรือว่าของเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับที่ทาง Deva Natural จัดมาโชว์ในงานนี้นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่เพิ่งนำมา เปิดตลาดนะครับ แล้วก็นำมา เรียกว่าให้ชาวไทยได้สัมผัสนะครับ เป็นเครื่องติดตามขนาดเล็กนะครับ เรียกว่า Litec แอล วัน นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอส Mini Locator นะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับที่สามารถติดตาม เรียกว่ารถยนต์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราอยากอยากจะเช็คว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ และเจ้าเครื่องนี้ครับสามารถส่งสัญญาณเตือนไปที่เครื่องสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ
ในช่วงสุดท้ายของงานก็ยังมีการแจกของรางวัลกราฟิกการ์ดตระกูล Quadro จาก Litec ซึ่งรางวัลสูงสุดก็คือ NVIDIA Quadro เค สองพัน มูลค่ากว่า สองหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถไปติดตามชมข้อมูลข่าวสารของตัวผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ Website ของ Deva Natural หรือ Facebook FanPage ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน Complete ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ